ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าที่น่ารักทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ ใน อี พี นี้นะครับแอดมินก็มีข่าวสารมากมายมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันเลยนะครับ ก็มีทั้งข่าวของคุณอาเกโรเลียมดีแลบ แล้วก็เจากันเซโลนะครับ ส่วนเนื้อหาของข่าวมีอะไรบ้างไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Manchester City Thailand และเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ ไปชมที่ข่าวแรกนะครับ ชูเนสฟันธงเป๊ปตัดกุนพ้นแผนแล้ว แต่ไม่พูดตรงๆ ล่าสุดแกรมชูเนส นักวิเคราะห์สกายสปอร์ตเชื่อว่าเซอร์คิโอ อาเกโรคงยากจะได้ลงสนามให้แมนซิตี้อีกแล้ว จนกว่าจะสั่งลาฐานะทีมเหย้าปลายฤดูกาลเพราะถูกผู้จัดการทีมเมินต่อเนื่อง กุนเจ้าของสถิติประตูรวมสูงสุดของสโมสรที่ สองร้อยห้าสิบหก ลูก แต่ฤดูกาลนี้เล่นได้แค่ สองร้อยสอง นาทีในลีก เพราะปัญหาอาการบาดเจ็บและติดโควิด สิบเก้า หรือบางแหล่งข่าวว่าทัศนคติของกุนไม่ดี นั่นทำให้ชูเนสอดเสียดายคุณภาพของดาวเตะอาร์เจนตินา ขอย้อนไปเมื่อสุดสัปดาห์ในเกมที่แพ้ยูไนเต็ด สองศูนย์ ผมคิดว่าการขาดอาเกโร่ทำให้พวกเขาเจอโจทย์ยากในเกมที่สูสี อดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแสดงทัศนะ กับคาเบรียลเชซุสเขาก็เป็นผู้เล่นที่ดีในกลุ่มที่ใช้งานได้ แต่หากอยากหาผู้เล่นที่สร้างความแตกต่าง ก็ต้องอาเกโร่ หมอนั่นคือสุดยอดกองหน้าจมูกไวในกรอบเขตโทษ ผมจึงค่อนข้างงงใจ เริ่มไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะกับผู้จัดการทีม แต่ก็ขาดความรู้ในส่วนนั้นว่าจริงๆมันคืออะไร แต่เมื่อยกตัวอย่างในเกมเมื่อสุดสัปดาห์ เล่นในฐานะทีมเหย้า สกอร์ตามหลัง ศูนย์สอง แต่คุณส่งแบ็คขวาคายวอลเกอร์ลงในฐานะสำรอง แทนที่จะเป็นกองหน้าตัวท็อปตัวจบสกอร์ของสโมสร หรือช่วงเวลา ยี่สิบ นาทีสุดท้ายให้เจ้าหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีฟิลโฟเดนลงแทนที่จะเป็นเพชฌฆาตจอมพังตาข่าย มันเกิดอะไรไม่ชอบมาพากล บางทีเขาอาจซ้อมได้ดีพอหรือ ส่วนตัวคิดว่าตั้งแต่เป๊ปมาคุมทีมก็คล้ายๆพยายามโน้มน้าวให้หมอนั่นทำอะไรสักอย่าง ซึ่งไม้แก่แบบคุณก็ทำสุดความสามารถเพียงแต่ยังไม่ถูกใจ อาเกโร่คือกองหน้าฉบับเดิมไม่ชอบเพรสซิ่งแต่เป็นฟุตบอลยุคใหม่ เรียกร้องให้กดดันตั้งแต่แดนบน เป็นเหตุให้ดาวยิงวัย สามสิบสาม ปีได้โอกาส อย่างเกมชนะเซาแธมป์ตัน ห้าสอง ก็แค่สำรอง เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับในกรณีของกุนอาเกโร่กับเป๊ป กัวร์ดิโอลานะครับ คิดว่าเขาสองคนนี้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกันหรือเปล่า ลึกๆก็แอบเชียร์ว่าอย่านะครับ อย่าให้เป็นอย่างที่ข่าวว่าเลยนะครับ มาดูข่าวที่สองนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับเลียมดีแลปนะครับ เรือเตรียมปล่อยดีแลปเก็บเวลลีกแชมเปี้ยนชิพ รายงานล่าสุดจากฟุตบอลลีกเวิลด์ ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังพิจารณาปล่อยตัวให้เลียมดีแลปกองหน้าดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี ไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพ หลังจบฤดูกาลนี้ โดยเรือใบสีฟ้ากำลังพิจารณาจาก สาม ทีมจากทั้งหมดที่เสนอเข้ามาคือ หนึ่ง สโต๊ก สอง ดาร์บี้ และ สาม บอร์นมัธนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับในกรณีของเลียมนะครับ ในกรณีของเลียมนะครับ ผม แอดมินนะครับ คิดว่าอยากจะให้ผู้จัดการทีมของเรานะครับ หรือเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้ดันเขาขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นะครับ เราอาจจะได้เห็นของดีจาก ดาวรุ่งนักเตะคนนี้ก็ได้นะครับ มาต่อที่สถิตินะครับ เป็นสถิติของริยาดมาเลสนะครับ และก็เควินเดอบรอยน์นะครับ เป็นสถิติ เป็นสถิติที่นักเตะที่ยิงประตูได้มากสุดจากนอกกรอบเขตโทษในพรีเมียร์ลีกสี่ฤดูกาลหลังสุด ก็อันดับหนึ่งเลยนะครับริยาดมาเลส สิบสอง ประตู ควบคู่กับแฮร์รี่เคนนะครับ ที่มี สิบสอง ประตูเช่นกัน ตามมาติดๆนะครับ อย่างเควินเดอบรอยน์ มี สิบเอ็ด ประตู รวมถึงเจมส์เมดิสันและเจมส์วอร์ดเพลาส์นะครับ ก็ทำได้ สิบเอ็ด ประตูเช่นกันนะครับ ในสถิตินี้นะครับ นักเตะของเราก็ติดทั้งสองคนเลยครับ เป็นทั้งริยาดมาเลสและเควินเดอบรอยน์ โอ้ สุดๆไปเลยนะครับ สุดยอดเลยทั้งสองคนนะครับ ข่าวต่อมานะครับ ก็เยินยอก่อนแข่งนะครับ ปาร์เกอร์ยกเป๊ปคือสุดยอดกุนซือที่ดีที่สุด เท่าที่เคยเจอมา เหล่าแข้งเรือก็คือสัตว์ประหลาด ล่าสุดสกอตต์ปาร์เกอร์ นายใหญ่แห่งฟูแล่ม ยกย่องว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลา บิ๊กบอสของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป็นหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดที่เขาเคยเจอมา เป๊ปพาซิตี้ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้อีกครั้งกับฤดูกาลนี้ และทำผลงานสุดหรูชนะรวด ยี่สิบเอ็ด นัดในทุกรายการ ก่อนจะแพ้ให้กับอริร่วมเมืองอย่างยูไนเต็ด แต่ก็คัมแบ็กกลับมาเอาชนะเซาแธมป์ตันในเกมต่อมาได้ ห้า ประตูต่อสอง แต่เป๊ปได้ลดเครดิตความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขาทำได้ และยกเครดิตนี้ให้เหล่านักเตะในระหว่างที่สัมภาษณ์เมื่อเดือนก่อน ปาร์เกอร์ไม่เคยกังขาในเรื่องของความสามารถด้านการจัดการทีมของเป๊ป และยกย่องก่อนที่เจ้าสัวจะรับการมาเยือนของเรือใบในวันเสาร์นี้ โดยปาร์เกอร์ได้กล่าวว่ามันมีความจริงอยู่ในนั้น บทสัมภาษณ์ของเป๊ปนะครับ แต่ผมคิดว่าเขาก็แค่ถ่อมตัว เป๊ปเป็นโค้ชที่เหลือเชื่อมากนะ ลองดูทีมของเขาสิ แน่นอนว่าเขามียอดนักเตะที่ใช้ได้มากมาย และมีอภิสิทธิ์ในการดึงนักเตะระดับนั้นมาเสริมทีมได้ แต่ดูวิธีการเซตอัพทีม วิธีการเล่น วิธีเคลื่อนบอล รวมถึงทุกๆอย่างเกี่ยวกับพวกเขาสิ ดูแค่ไม่กี่นาทีคุณก็รู้ บอกได้เลยว่าว้าว นี่คือทีมที่ถูกฝึกมาอย่างดีมากๆ นั่นไม่ได้ทำอะไรให้เราแปลกใจสักเท่าไหร่ เพราะเราอาจพูดได้ว่าเรากำลังมองไปยังหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็น คุณจะประมาทไม่ได้ พวกเขาแกร่งมาก โครงสร้างของทีม การเล่นในแต่ละตำแหน่ง พวกเขาทำอันตรายทุกช่วงเวลาของเกมได้ พวกเขาอันตรายมากในยามที่ไม่มีบอลในแง่ของการเปลี่ยนรับเป็นรุก และวิธีการผ่ายบอลเมื่อครองบอลได้ ผมคิดว่าเราคงเข้าใจตรงกันนะ เพราะงั้นผมคิดว่าเราตระหนักอย่างน้อยผมก็คนหนึ่งแหละ ว่าเมื่อเล่นกับเหล่าสัตว์ประหลาดพวกนี้เราต้องมีวิธีและสมาธิในเกมตั้งรับตั้งแต่วินาทีแรกเลย เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับในกรณีของสกอตต์ปาร์เกอร์นะครับได้กล่าวเยินยอกุนซือของเรานะครับผมต้องบอกว่าหยอดคำหวานก่อนแข่งเลยนะครับ มาดูข่าวต่อดีกว่านะครับ ข่าวนี้นะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับกุนโดยที่มีสื่อออกมานะครับว่าสโมสรหรือว่าผู้จัดการทีมนะครับ ได้กล่าวทำนองว่า ถ้าเกิดว่ากุนจะอยู่กับซิตี้ต่อนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผลงานในทีม โดยข่าวนะครับได้กล่าวว่าสื่อเผยกุนผิดหวังเรือใบไม่ชัดเจนกับอนาคตของเขา ล่าสุดดูมินิกคิงนักข่าวชื่อดังจากเดลิเมลเปิดเผยว่ากุนอาเกโรรู้สึกผิดหวังมาก จากการขาดความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของเขาจากทางสโมสรแมนซิตี้และเริ่มรู้สึกหงุดหงิดกับแนวทางของการปฏิบัติของเป๊ป กัวร์ดิโอลาในช่วงหลังที่ให้โอกาสเขาลงเล่นน้อยเกินไป กุนถูกสื่อเผยแพร่ข่าวก่อนเตะโดยคาดว่าจะมีหนึ่งในสิบเอ็ดตัวจริงที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันแต่สุดท้ายก็ตามเคย ถูกส่งลงเล่นท้ายเกมนี้ และเจ้าตัวคิดว่าเขาอาจจะได้ตัดสินใจอนาคตของตัวเองไปแล้ว ซึ่งนั่นก็หมายความว่าฤดูกาลนี้อาจเป็นปีสุดท้ายของเขาในสีเสื้อสีฟ้าในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม แข้งวัย สามสิบสอง ปีมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายอย่างต่อเนื่อง ทำให้ช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวลือหนาหูว่าซิตี้อาจจะไม่ต่อสัญญากับเขา ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีรายงานว่าบาร์เซโลนาเป็นหนึ่งทีมนะครับที่ต้องการจะทาบทามคุณอาเกโร แต่ล่าสุดนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชาวอิตาลีนะครับได้ออกมาลดกระแสข่าวนั้นว่าจริงๆแล้วเจ้าตัวนะครับมีความจงรักภักดีต่อสโมสร และก็จะต่อสัญญาในอนาคต เราก็ต้องมาดูกันยาวๆนะครับว่ากรณีของพี่กุลเรานะครับ เมื่อจบฤดูกาลแล้วเขาจะยังคงอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าเขาจะย้ายทีมไปนะครับ มาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับสถิติความฮอตของฟิลโฟเดนในเกมที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ สถิติของฟิลโฟเดนนะครับความแม่นยำในการผ่านบอล แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สัมผัสบอล ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอล สามสิบหก ครั้ง เลี้ยงผ่านหลบคู่แข่งสำเร็จ สี่ในแปด ครั้ง ยิงตรงกรอบ สาม ครั้ง สร้างโอกาส สาม ครั้ง แท็กเกิล สอง ครั้ง และแอสซิสต์ สอง ครั้งนะครับ โดยเกมนี้นะครับ สื่อได้ยกให้ฟิลโฟเดนได้เป็น Man of the Match นะครับ เป็น Man of the Match ของสื่อนะครับ หรือว่าของนักข่าวนะฮะ ซึ่งแตกต่างกับริยาดมาเรสนะครับ ที่เป็น Man of the Match ในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ มาดูข่าวคาเซโลบ้างครับ คาเซโลบอกว่า พูลิซิชปีกที่รับมือยากที่สุดในลีก เดี๋ยวเจอกันอีกสนุกแน่ อ่ะ ล่าสุดเจ้ากอนเซโลฟูลแบ็กของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้กล่าวว่าคริสเตียนพูลิซิชดาวเตะเชลซีคือปีกที่ทำให้ตนเจอปัญหามากที่สุด นับเฉพาะบรรดาตัวริมเส้นของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฟูลแบ็กวัย ยี่สิบหก ปีเปิดเผยว่าบอกตามตรงนะ ผมคุยเรื่องนี้กับเพื่อนร่วมทีมอยู่บ่อยๆ มันอาจจะฟังดูแปลกๆ แต่สำหรับผมแล้วปีกที่ทำให้ผมเจองานยากที่สุดในพรีเมียร์ลีกก็คือพูลิซิชเขาเป็นนักเตะที่มีความคล่องแคล่ว มีทักษะสูงมาก และยังวิ่งไล่เร็วสุดๆ ในตอนที่ได้ครองบอล เขายังเลี้ยงบอลได้อย่างคล่องแคล่วมากๆ สำหรับผมแล้ว เขาเป็นปีกที่ทำให้ผมเจองานหนักสุดๆไปเลย แต่ก็แน่นอนครั้งต่อไปผมจะไม่ให้เขาเลี้ยงผ่านไปง่ายๆหรอก ไว้เจอกัน ในที่นี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีเกมพบกับเชลซีอีกหนึ่งนัดนะครับ ในวันที่ แปด พฤษภาคมโดยเล่นที่ถิ่นเอติฮัดของเรานะครับ แล้วก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่า แปด พฤษภานะครับ ชาวกันเซโลจะรับมือกับพูลิซิชของเชลซีได้หรือเปล่า มาดูข่าวนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจมากนะครับ เมื่อทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราต้องการจะคว้าตัวแบ็กซ้ายของอาตาลันตานะครับ โดยมีค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชาวอิตาลีนะครับ ได้ออกมาเปิดเผยว่าอาตาลันตาพร้อมฟังข้อเสนอสำหรับโรบินโกเซน แบ็กซ้ายตัวเก่งวัย ยี่สิบหก ปีในราคา สี่สิบห้า ล้านยูโร คือเป๊ปนะครับ ไม่ประทับใจในการเล่นหรือฟอร์มของเบนจามินเมนดี้อย่างมากเลยนะฮะ ซึ่งฟอร์มระยะหลังนะครับ ตั้งแต่เขาหายจากอาการบาดเจ็บมาเนี่ย ยังเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้นะครับ ในเกมรับก็ค่อนข้างหละหลวมนะครับ เกมรุกก็ดูไม่เป็นธรรมชาติเหมือนสมัยที่มาแมนเชสเตอร์ซิตี้ใหม่ๆนะครับ ที่มีพิษสงในการเติมเกมรุกและเปิดบอลสวยๆให้เพื่อนนะครับ ได้ทำประตู ตอนนี้นะครับ เป๊ปก็ได้ใช้อเล็กซานเดอร์ซิเซนโกนะครับ มาเป็นแบ็กจำเป็นนะครับ ซึ่งตำแหน่งจริงๆของซิเซนโกนะครับ ก็คือตำแหน่งปีกซ้าย แต่ว่าในกรณีที่ไม่มีนักเตะนะครับ เนื่องจากว่าโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยถี่มากๆ เขาจึงใช้อเล็กซานเดอร์ซิเซนโกเป็นแบ็กซ้ายจำเป็นนะครับ แต่ว่าฟอร์มของซิเซนโกในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ก็ไม่ได้แย่ โดยเป๊ปนะครับได้มองไปทางโรบินโกเซนแบ็กซ้ายของอตาลันตานะครับ ค่าตัวก็ถือว่าค่อนข้างแพงอยู่นะครับ ด้วยวัย ยี่สิบหก ปี โดยเจ้าตัวนะครับก็คือโรบินโกเซนนะครับ ออกอาการปลาบปลื้มที่แมนซิตี้แสดงความสนใจอยากจะเซ็นสัญญาเขาไปร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ เขาบอกว่าเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าแน่นอนครับ ผมต้องดีใจอยู่แล้วที่ซิตี้สนใจผม ซิตี้เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ มีผู้จัดการที่ยอดเยี่ยม อนาคตไม่มีใครรู้หรอก แต่ตอนนี้ผมเป็นนักเตะของอตาลันตา นี่ก็คือ การให้สัมภาษณ์ของโกเซนนะครับ เพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างในกรณีที่ อ่า เราจะซื้อแบ็กซ้ายตัวใหม่นะครับ ซึ่งมีอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ แต่ว่าค่าตัวนี่ถือว่าค่อนข้างแพงเลยนะครับ ต้อง สี่สิบห้า ล้านขึ้นไปนะครับ เอาละครับ เราก็มาลุ้นต่อยาวๆนะครับ ในกรณีของเขา Official เลยนะครับ มีข่าวล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับ พรีเมียร์ลีกประกาศนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ ได้แก่ อินคายกุนโดกันนะครับ เป็นการคว้ารางวัลนี้สองครั้งติดต่อกันด้วย ก็คือในเดือนมกราและเดือนกุมภา และยังเป็นนักเตะซิตี้คนแรกที่ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมสองเดือนติดต่อนะครับ อู้หู กองกลางตัวทำเกมของเรานะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าขาดเขาไม่ได้แล้วนะครับ สำหรับกุนโดกันคนนี้คนดีของเรา นอกจากข่าวดีของอินคายกุนโดกันห้องเครื่องคนสำคัญของเราแล้ว อีกหนึ่งข่าวดีนะครับ ก็เป็นกุนซือสมองเพชรของเรานะครับ เป๊ป กัวร์ดิโอลาคว้ารางวัลผู้จัดการยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ หลังเดือนที่แล้วเขาก็คว้ารางวัลนี้ไปนะครับ โดยการทำผลงานพาทีมชนะหกจากหกนัดในเดือนนี้ ยอดครับ ยินดีครับ ยินดีกับบอส แล้วก็อินคายกุนโดกันนะครับ ต่อบุคคลคนสำคัญที่พาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาผงาดเป็นที่หนึ่งในเวลานี้ เอาละครับ ทั้งหมดทั้งมวลแอดมินได้นำข่าวมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นสามารถแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แอดมินจะไปตามตอบนะครับ สามารถพูดคุยกันได้ปกติครับ แต่สำหรับ อี พี นี้หากแอดมินผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ